รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับบนเส้นทางสายดนตรีที่กว่าศิลปินหรือว่านักดนตรีสักคนจะก้าวขึ้นมามีชื่อเสียงโด่งดังสร้างแนวทางเป็นของตัวเองจนเป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศ หลายคนรู้ดีครับว่าพรสวรรค์ความมุ่งมั่นและฝีมือคือใบเบิกทางที่สำคัญ แต่นอกจากสิ่งเหล่านั้นแล้วคำว่าโอกาสก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการที่จะได้ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยครับเอาฝนมาด้วยเหรอครับ <laughs> เละเลยใช่ไหมเชิญครับเชิญข้างในครับ
สวัสดีครับ เปียกเละเลยครับพี่ปู โอ้ขออนุญาตครับ
เชิญครับ
โอ้โห ร่มรื่นมากๆเลยครับพี่
เหมือนป่านิดนึง
สุดยอดเลยฮะ ส่วนนี้จัดเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับพี่ปู
คุณแม่ด้วยครับส่วนใหญ่คุณแม่เขาบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านแม่อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับแต่เช้าๆนะเขาจะมาดู location ของเขา <laughs> แล้วเขาก็เอาต้นไม้มาจากที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะมาลง
อ๋อก็เลยมาช่วยจัดให้พี่ปูฮะ
อยู่แล้ว ใช่ครับ
แล้วผมเห็นนี่เป็นสตูดิโอหรือเปล่าฮะ
ใช่สตูดิโอแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็ทำงานของ Blackhead เองแล้วก็ทำเพลงโฆษณา ทำเพลงพวก
ทำเพลงโฆษณาด้วย
ใช่ครับหนังด้วยนะครับ
ตรงนี้หมดเลยครับพี่
ตรงนี้หมด
โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่แหละฮะ
แล้วก็เป็นที่นอนของเพื่อนๆด้วย
ครบ
<laughs> ครบทุกอย่าง
ครบเลยฮะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนิดนึงพี่
ครับ ข้างในดีกว่าเพราะว่าพี่ว่ามันยังไม่หยุดดีเลยฝน
ได้ครับผม เอาฝนมาฝากครับผม
ครับ
โอ้โหนี่ห้อง
ห้องทำงาน
ทำงาน
ใช่ครับ
ห้องนอนห้องคิดงานห้อง
ที่บอกว่าทุกอย่าง <laughs> อยู่รวมอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ
ในห้องนี้ใช่ไหมครับ นั่นคือห้องอัดข้างในครับ
ห้องร้องครับ
ห้องร้องอยู่ด้านในส่วนตรงนี้เป็นตรง
ใช่ครับ เป็นห้อง control
control
ใช่
แล้วฝั่งด้านหลังที่ฝั่งนู้นก็คือ
ห้องนอน <laughs> ห้องนอนสำหรับผู้ที่แบบไม่ไหว
ประชุมกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นอนกัน
นอนคิดงานอะไรตรงนี้ก็ตรงนี้หมด
โอ้โหคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับแน่นอนครับยอดคนของผมนะครับผมว่าทุกคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนั่นก็คือพี่ปู Blackhead นั่นเองสวัสดีเป็นทางการครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับ
อย่างที่ได้เกริ่นกันไว้นะครับผลงานของพี่ปูนี่ผมเชื่อว่าต้องเยอะแยะมากมาย นะครับพี่ปูช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผ่านงานอะไรมาแล้วบ้างครับ
เริ่มต้นเลยมันน่าจะประมาณสัก20 ปีที่แล้วครับ
ครับ
ก็ชื่อวงว่า Blue Planet กับพี่ชักกี้กีตาร์เทพชักกี้ธัญรัตน์กีตาร์เทพ
อืม ครับ
ตอนนั้น
กับพี่ชักกี้นี่ตอนนั้นเล่นอะไรครับ
ครับ ตอนนั้นร้องครับร้องนำ
ร้องนำ
หลังจากนั้นหมายความว่าบริษัทเขาได้ยุบตัวลงไปนะครับแล้ววงก็ได้แตกลงไป ก็ได้ไปเล่นดนตรีอยู่ที่พัทยาเราเพิ่งรู้ตัวว่าเอ้ยตกลงเราเป็นนักร้องได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
ชอบทางด้านนี้เลย
เพิ่งรู้ตัวว่าชอบ
แค่อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันไม่เคยรักใคร เท่าเธอ เก็บเอาไปนอนเพ้อเพราะคิดถึงเธอคนเดียว
ไปเล่นดนตรี
ใช่
อยู่ที่พัทยา
อยากไหนๆก็จะเป็นนักร้องแล้วก็อยากให้เป็นนักร้องอาชีพจริงๆจังๆก็คือต้องไปถ้าเป็นร็อกสายร็อกแล้วเนี่ย มันต้องไปให้ลึกถึงที่พัทยา
อืม
บาร์ซาลูนซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็น
ถ้าสายร็อกในตอนนั้นนี่ต้องที่นี่เลย
ใช่ พี่แหลมพี่โป่งพี่โอ้โอราน ก็คือตรงนี้อยู่ที่นี่หมดเราก็เลยต้องอยากรู้ว่าที่นี่มันมีอะไร
2 ปีผ่านไปที่พัทยา
ก็มีเพื่อนถือกระเป๋ามา เป็นแฟ้มเอกสารแล้วบอกนี่ก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาแล้ว
เอกสารพร้อมแล้ว
เอกสารพร้อมแล้ว
ตอนนั้นเป็นสัญญาอะไรครับพี่ปู
สัญญาเขาเป็นศิลปินในสังกัด SP สุภมิตรครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวงยูเรเนียม
ยูเรเนียม
ตอนนั้นเนี่ยผมแอบทันครับพี่
แบบนั้น
อัศจรรอหัน
อ๋อ
แต่พวกผมชอบเติมต่อว่ามีการันยอไม่รู้ทำไมนะฮะแต่จริงๆไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่มี
อัศจรรอหันเฉยๆ
จอละหัน
ใช่ไหมครับอัลบั้มตอนนั้นพอออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
กับยูเรเนียมถือว่าอัลบั้มแรกเลยของยูเรเนียมก็ประสบความสำเร็จใน ประมาณนึงนะครับสำหรับในสายตาเราเนี่ยแต่จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยคอนเสิร์ตมันหาดูได้ยาก
อืมครับ
ผมเลยคิดว่าคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนี่ยของศิลปินไม่ว่าจะเป็นศิลปินอะไรก็แล้วแต่คนมหาศาลมาก
จะมากันแบบเยอะมาก
ใช่มหาศาลกว่าตอนนี้เพิ่งคอนเสิร์ตมีให้ดูเยอะมาก
ครับตอนนั้นออกไปกี่ชุดครับพี่ปู
สองอัลบั้มครับ
สองอัลบั้มนะฮะมีอัศจรรอหัน
เป็นอัลบั้มที่สอง
อัลบั้มที่สองแล้วก็ชุดแรกปฏิกิริยา
ก็ปฏิกิริยา
ขอทำทุกทางให้ความผิดลางหายไป
ตอนสองชุดนี้นี่เราใช้เวลากับตรงนี้เนี่ยกี่ปีครับ
อยู่ตรงนั้นประมาณ 3-4 ปี คาบเกี่ยวกันนะประมาณนี้
อืม
3-4 ปี
3 ถึง 4 ปี แล้วพอหลังจากนะครับตอนนั้นที่ SP นะครับได้ ยุบตัวลง
ครับ
ทางยูเรเนียมไปยังไงกันต่อครับพี่
ยูเรเนียมก็ยุบตัวด้วยพร้อมกับ SP แล้วก็ พี่กับพี่มือเบส ของยูเรเนียมนะฮะ นั่งคุยกันว่าจะเอาไงกันต่อ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งของทีมเขาก็ไปทำเพลงอะไรของเขาไป
อืม
อีกส่วนหนึ่งของทีมยูเรเนียมก็มาอยู่ด้วยกัน3คนเบี่ยงหน้าไปสู่พัทยาอีกหนึ่งรอบ
กลับไปพัทยาอีก
ใช่โดยพาสมาชิกของยูเรเนียมมาด้วย พออยู่ที่พัทยาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันก็เริ่มมีพวก อุปกรณ์ทำเพลงประกอบกับที่นู่นน่ะก็มีห้องอัด เราทำ demo กันเลยดีไหม demo ตัวแรกใช้เวลาประมาณ 3-4 ปี
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำไมถึงกลายมาเป็น Blackhead ได้อะพี่?